อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าตัวละครเก่งไม่จำเป็นต้องง้อ SSR นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอเนี้ยเราจะเป็น EP ที่2นะครับผมซึ่ง EP แรกเนี่ยเราเคยลงไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในมุมขวาบนนะทุกคนนะก็สามารถไปกดกันได้ละกันนะทุกคนนะซึ่งคลิปนั้นอ่ะผมลืมอธิบายตัวที่เหลือพวกนี้อีก4ตัวละครเว้ยผมลืมเพราะว่าผมรีบทำไปหน่อยนะทุกคนนะแต่คลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำให้ละกันนะครับผมสำหรับตัวละครที่ไม่ใช่ SSR นะครับผมมันเก่งยังไงและตัวละครอะไรที่น่าจับตาแล้วก็น่าปั้นที่สุดนะครับผมและจุดเด่นของมันคืออะไรนั่นเองนะทุกคนนะโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมนั่นแหละเพื่อเป็นกำลังใจคนทำที่อย่างมากเลยนั่นเองนะฮะซึ่งการแปล skill นะครับผมตอนนี้นะครับผมจะเป็นอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าผมแปลชื่อตัวละครผิดไปหรือแปล skill ไหนผิดไปก็ต้องกราบขอโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะและบางตัวละครผมนะครับอาจจะไม่พูดชื่อนะครับเพราะว่ามันแปลแล้วทำให้ผมปวดหัวมากๆนั่นเองนะฮะซึ่งนะครับผมเราจะมาเริ่มกับตัวละครสาย R ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งจะมีคนถามว่าเฮ้ยพี่มีตัวละคร R แบบเก่งๆด้วยเหรอวะมีแน่นอนนะครับน้องชายซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวด้วยนะทุกคนนะมีถึง2ตัวละครนะครับผมสำหรับตัว R นั่นเองนะทุกคนนะโอเคเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยละกันนะครับผมก็คือตัวละครสายค้อนกันก่อนเลยละกันนะครับผมที่มีมังกรอยู่ข้างหลังนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้เลยซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมคนที่อยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับที่เล่นในช่วงแรกๆนะครับก็จะเอาตัวละครตัวนี้นะครับไปเป็น damage ในช่วงต้นเกมได้เหมือนกันนะครับเรื่อง damage ของเขานะครับก็สามารถมาแทน SSR ได้พอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับผมแนะนำว่าให้หาตัวละครตัวนี้ใส่ดาวมาเยอะพอสมควรหน่อยละกันเนาะและถ้าจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับต้นเกมผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับไปปั้นตัวละครที่เป็นสาย sup ละกันนะครับผมเพื่อให้ตัวละครตัวนี้ยืนได้นานขึ้นแล้วก็มี damage ที่แรงมากๆนั่นเองนะครับผมและทำให้ตัวละครตัวนี้โชว์ประสิทธิภาพได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้อาจจะเก่งแค่ต้นเกมนะทุกคนนะ late game สำหรับผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้งานแล้วแต่ต้นเกมนะผมจะมีคนใช้งานเยอะพอสมควรนะครับเอามาผ่านด่านในช่วงแรกๆแล้วกันนะฮะคือก็ขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับผมเรื่อง damage เขาก็จะแรงอยู่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเนาะทุกคนนะเป็นตัว damage ก็แค่มี damage ทุกคนไม่มีอะไรเลยต่อไปตัวละครหนึ่งนะครับผมสาย R ตัวละครหนึ่งนะฮะก็จะแตกต่างกับตัวเมื่อกี้แล้วนะครับผมคือตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากนะทุกคนนะแค่เอามาลงในทีมเฉยๆครับผมเอามาแบบว่าเป็นการที่มา boost damage ให้กับเพื่อนๆของเรานั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมอยู่สายปีกนะครับผมที่จะมีนกอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้เลย ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมข้อดีของเขาเลยนะครับผมก็จะเป็นการที่เอาไป boost damage ให้กับเพื่อนเราได้นะครับผมคือดีแบบสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมและตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีดีอย่างนึงก็คือการที่เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเอาโหสุดยอดไปเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเก่งในโหมดที่ตีบอสนะครับผมจะเป็นการที่แบบว่า buff damage ให้แบบตีบอสให้เราได้แรงขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะทำให้ตัวละครตัวนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ลงทุก dungeon นะครับผมแต่ก็จะมีบาง dungeon ที่ต้องการตัวเขานะครับผมในการที่เอาไป boost damage แล้วก็ boost speed นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะต่อไปนะครับผมตัวละครที่เป็นตัวละครน่ารำคาญมากๆใน arena สำหรับผมเลยละกันนะครับเจอประจำนะครับผมเจอทีไรปวดหัวตลอดนั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครไททันนะครับผมซึ่งผมแปลนะครับผมมันแปลว่าไททันจริงๆนะทุกคนนะมันแปลชื่อว่าไททันนะฮะก็จำชื่อในอนิเมะไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไรนะทุกคนเนาะซึ่งไอตัวละครตัวนี้นะทุกคนนะผมต้องพูดตรงๆเลยว่าจุดเด่นของมันนะครับผมจะเก่งแค่ PVP เท่านั้นนะครับผม PVE ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเพราะว่าข้อดีของเขาคือจะมี skill ที่ provoke เป้าหมายได้นะครับผมก็คือง่ายๆคือยั่วยุเป้าหมายเองนะครับอายุยุเนี่ยสำหรับผมนะครับเจอใน arena ประจำนะครับผมและโคตรป่วนประสาทผมมากๆในการที่ผมอาจจะใช้ skill ปั๊บโอ้โหแม่งติดยั่วยุไอ้เสียดหงุดหงิดมากๆนะครับคือแบบกำหมัดตอนนั้นผมกำหมัดมากๆนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับคือน่ารำคาญมากๆนะฮะและตัวละครตัวนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่ยั่วยุนะครับผมยังมีอีก skill หนึ่งที่โคตรดีนะครับผมในการที่จะลด damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็โดน damage ไปเบาๆเลยครับฉันขอรับเต็มๆอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเนาะก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในโหมด PVP นะครับผมซึ่งใน arena ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับก็มีหลายคนที่เอาไปเล่นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งถ้ามีโยยูแล้วก็ต้องมีตัวละครที่สามารถแก้ทางโยยูได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งทุกคนไม่ต้องไปหาตัวละคร SSR เลยเว้ยแค่ SR ก็มีตัวละครที่สามารถแก้ทางโยยูได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครดอกไม้บูมตัวนี้เองนะครับผมนี่เลยนะครับผมร่าง SR ของเขานั่นเองนะครับผมก็คือน่ารักมากๆนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมี skill รักษาเหมือนกับตัวละครสาย sup ทั่วไปเลยนั่นเองนะฮะแต่ข้อดีของเขาก็คือจะสามารถลบล้าง debuff ออกได้1 debuff นะครับผมคือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับซึ่ง skill ที่สามารถล้าง debuff ได้ของเขานะครับก็อยู่ที่ skill นี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับ 1,000 ปีนะครับก็สามารถลบล้าง debuff ได้แล้วนั่นเองนะครับผมวงแหวนแรกเลยนั่นเองนะฮะก็ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมที่มียูยูนะครับผมก็คือวงแหวนที่3ของเขานั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับผมวงแหวนที่3ของเขานะครับผม นี่นะครับผมที่จะมีสามารถโยยูเป้าหมายได้นะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมในการที่เราจะมาหาตัวละครที่แบบว่าเก่งๆ โดยที่ไม่ต้องง้อตัวละคร SSR นะทุกคนนะ ซึ่ง EP นี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างมาแค่ 4 ตัวละครเนาะและถ้าใครยังไม่ดู EP แรกนะครับผมก็ไปดู EP แรกกันก่อนได้นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนที่เยอะมากเลยนั่นเองนะครับผมตัวละครตัว R หรือ SR นะครับผมเก่งพอๆกับ SSR แน่นอนนะครับเพียงแค่คุณต้องปั้นให้ถูกที่แล้วก็ปั้นให้ถูกทีมนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับมันจะเก่งมากๆนั่นเองนะฮะและเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.